การเสด็จเยือนจีน อย่างเป็นทางการนะครับกระชับความสัมพันธ์ ของไทยกับ ประเทศจีนนะจีนแผ่นดินใหญ่ที่เราเรียกกันนั่นแหละครับ โดยในหลวงของเราพระราชินีของเรา ได้เสด็จ เยือนอย่างเป็นทางการ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด เสร็จสิ้นสมบูรณ์ด้วยความ สมพระเกียรติด้วยความสง่างาม ด้วยความเป็นมงคลของสองแผ่นดินเป็นอย่างยิ่ง นะพูดไปก็ขนลุกมีความสุขนะครับ เราได้เห็นในหลวงพระราชินีเสด็จ ในครั้งนี้จริงๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าในรัชกาลที่เก้าเนี่ยเคยเสด็จไปแล้วนะครับในฐานะเป็นตัวแทนพระองค์แต่นั่นไม่ใช่พระมหากษัตริย์ นะแต่นี่ ในหลวงของเราไปเสด็จเยือนเมื่อวันที่สิบ สามนี้นะครับ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของประเทศไทย เหตุการณ์ต้องจดจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญที่สุดของแผ่นดินไทย นะฮะ ผมจะบันทึกเรื่องราวนี้นะด้วยการ ไปรบกวนท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.เอนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงอวนะครับเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอวสมัยรัฐบาลลุงตู่แหละครับ ดร.เอนกเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของรัฐศาสตร์ของโลก นะ สนใจทั้ง ภูมิรัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์นะ แล้วก็เป็น นักวิชาการที่ องค์ประเทศนะครับเชิญไปบรรยาย แทบทุกปีให้กับ นักเรียนนายร้อยจปร นะว่าด้วยประวัติศาสตร์ของไทย ตอนนี้ดร.เอนกมาแล้วใช่ไหมครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับถามคำโตๆไปเลยอาจารย์ว่า อาจารย์ มองมิติที่ในหลวงพระราชินีของเราเสด็จเยือนเที่ยวนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อาจารย์ ในความทรงจำของอาจารย์จะบันทึกอะไรไว้ในความทรงจำ
เป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ในประวัติศาสตร์เจ็ดร้อยปีที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน
เจ็ดร้อยปี ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
เป็นการเสด็จพระราชดำเนินที่ อยู่ในช่วงที่ จริงๆแล้วลำบากเป็นการส่วนพระองค์สำหรับ พระเจ้าอยู่หัวเรานะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์ไว้อาลัย
ใช่ครับ
สมเด็จพระพันปีหลวง แล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่ทางจีนก็เป็นห่วงมากว่า อาจจะต้องเลื่อนอีก
อืม
นะฮะแต่ว่าในที่สุดแล้วในหลวงท่านตัดสินพระทัยไป
ครับ
ก็เพราะว่าท่านเห็นคงจะเห็นว่าเป็นทั้งงาน ห้าสิบปี ที่ ความสัมพันธ์ไทยจีน ในยุคสมัยใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มามามาครบรอบแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ผมว่าท่านตัดสินใจไปอย่างนี้เนี่ยได้ใจจีนมากเพราะว่า ทางจีนก็คาดคาดเอาไว้ว่าท่านอาจจะไม่มา
อืม อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าถ้าท่านถ้าท่านไม่มานี่นะครับถ้าท่านไม่เสด็จมาเนี่ยทางจีนก็เข้าใจเหตุผลหมดเพราะว่าเป็นอะไรที่ สำคัญมากก็คือสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จสวรรคต
ใช่ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าท่านตัดสินพระทัยไปอะครับ นี่ก็เป็นการตัดสินแบบ มหาบุรุษทางการทูตแต่ผมว่างั้น
อ๋อ มหาบุรุษทางการทูต อืม
อืม
ครับ
เพราะว่าท่าน ท่าน เวลาที่ ที่ท่านตัดสินพระทัยไปมันทำให้การไปของท่านยิ่งโดดเด่นขึ้น เราได้ใจจากจีนมากมายเลยนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าผมจะย้อนกลับไปเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่า
เชิญ เชิญครับอาจารย์
เอ่อตอนที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาเยือนไทย ตอนจัดงานเอเปก
ปี หกห้า ใช่ไหมรู้สึก
ผมเป็นรัฐผมเป็นปีหกห้าผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ด้วย
อ่า อ๋อ ครับ
ผมก็เลยได้ทราบจากทางสถานทูตจีนท่านเอกอัครราชทูตเนี่ย
ครับ
เล่าว่าท่านประธานาธิบดีสีเนี่ย ได้เวลาจากพระเจ้าอยู่หัว ในการสนทนากันนี่นะครับ นานที่สุดในบรรดาผู้นำทั้งหลาย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ยี่สิบกว่านาที ยี่สิบกว่านาทีซึ่ง
อืม
ซึ่งทางจีนก็ก็พอใจมากนะครับ แล้วก็
อืม
ในการสนทนานั้นนะประธานาธิบดีสีก็ กราบบังคมทูลด้วยพระองค์ด้วยตนเองว่าขอเชิญพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เสด็จ ประเทศจีนนะครับ
อืม
จากนั้นมาทางจีนก็รอมาตลอด
ครับ
นะครับซึ่งพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ยังไม่กำหนดว่าจะเดินจะเดินทางเมื่อไหร่
อืมอืม
แต่ว่าในที่สุดก็ไม่ทราบว่าฝ่ายไหนที่ ที่เสนอว่าปีหกแปดเป็นปีของ ครบรอบห้าสิบปีเพราะฉะนั้นก็เหมาะสมมากนะ
อืม
ก็มาเจอปัญหาอีกว่าสมเด็จพระพันปีหลวงท่านเสด็จสวรรคตเราก็เป็นห่วงกันมาก
ใช่ใช่ครับ อืม
ทั้งไทยทั้งจีนเป็นห่วงกันมาก
ครับ
แล้วก็ เรื่องของพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่ประมุขของรัฐนะ
อ่า
ท่านเป็นเจ้าชีวิตท่านเป็นเจ้าแผ่นดินของเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แล้วแต่ท่านจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นอย่างไรก็ได้ทั้งสิ้น แต่ในสุดท่านก็ตัดสินพระทัยว่าท่านจะต้อง
อืม
ว่าเสด็จไปจีนเพื่อประโยชน์ของความสัมพันธ์ไทยจีนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งซึ่งคุณสำราญก็ลองคิดดูสิครับว่าช่วงนี้เนี่ยเราเผชิญกับ ปัญหาระหว่างประเทศเยอะทั้งเรื่องกัมพูชาทั้งเรื่อง
ครับ
สหรัฐอเมริกากดดันเรากัมพูชาก่อกวนเราอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
อืมอืม
การเสด็จไปจีนเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่าท่าน ตัดสินพระทัยว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ ชั้นสูงชั้นพิเศษ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าพูดด้วยภาษาของจีนเนี่ยภาษาของจีนเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเดียวกัน
มันที่ อ่าใช่ใช่มีใน Facebook หลายหลายหลายกูรูหลายผู้รู้หลายผู้เชี่ยวชาญนะอาจารย์เอนกผมสังเกตเขาใช้คำว่ามันไม่ใช่หุ้นส่วนธรรมดา
อืมครับ
แต่ทางจีนนับนับไทยว่าเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมฮะ
นั่นไม่ใช่ ครอบครัวเดียวกันแล้วก็ มันมีคำว่าสนิทสนมด้วย
สนิทสนมด้วยเออ
สนิทสนมกันแบบคนในครอบครัวเดียวกัน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ไทย สะท้อนประวัติศาสตร์ เป็นพันปีที่คนจีนกับคนไทย
อืม
มาอยู่ร่วมกัน ผสมผสานกัน แล้วก็เข้าใจกัน แล้วคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยลูกหลานจีนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีมากที่สุดในโลก
อ๋อ ที่อยู่ที่
อ่ามากกว่าที่อยู่ในสหรัฐอเมริกามากกว่าที่อยู่ในอินโดนีเซีย มากกว่าที่อยู่ใน ทุกๆที่
ลูกหลานจีนเนี่ยอยู่ในเมืองไทยมากที่สุดในโลกใช่ไหมอาจารย์
มากที่สุดในโลกอ่ะมากที่สุดในโลก
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็อยู่โดยที่ไม่ถูกข่มเหง
อืม
อยู่โดยที่เขาจะรายงานไปที่ จีนเสมอบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาเสมอว่า
ครับ
ได้รับความร่มเย็นความเป็นสุขจาก จากพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อาจารย์อเนกก็เป็นหนึ่งในนั้นอาจารย์อเนกก็เป็น
จากจากรัฐ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
อืม
คนไทยที่มีเชื้อสายจีน มีมากมายแต่ว่า เรา ภูมิใจที่เราได้เป็นคนไทย
ครับ
แต่ว่าเราก็ สำนึกถึงบุญคุณของ ของรัฐสยามของเราของพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ทรงเมตตา
ครับ
นะครับแล้วก็คุณสำราญลองคิดดูสิครับแม้แต่สมเด็จพระนางเจ้าของเราก็มีเชื้อสายจีน
อ๋อเหรอครับ
และทางจีนก็ทราบกัน นะครับ
อ๋อ
อืมจีนก็ปลาบปลื้มมากนะครับ
จริงๆเลือดเนื้อจีนไทยก็อันเดียวกันแหละนะว่าไปแล้วเนี่ย
เอ่อมันก็อันเดียวกันนะครับแล้วก็ เราก็เคยอยู่ในตอนใต้ของจีนสมัยเป็นพันปีกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับครับอืม
ก็ได้รับอะไรที่ดีๆจากจีน เอ่อจีนก็ได้รับความอบอุ่นจากไทยแล้วก็ จีนก็จะจำไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่งตอนที่เขา ขัดแย้งกับเวียดนามเนี่ยนะแล้วเวียดนามบุกกัมพูชาเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ต้องการที่จะตรึงเวียดนามให้อยู่แค่ในกัมพูชาเนี่ย
อืม
ทางไทยก็ ตอบรับยุทธศาสตร์อันนี้ แต่คุณสำราญทราบไหมครับ ผมได้รับ
ครับ
การบอกเล่านะครับจาก บุคคลระดับสูงนะครับในราชสำนักเนี่ยว่า ในการมาครั้งนั้นเนี่ยของท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย
อืม
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงมีบทบาทสูงมากท่าน
ครับ
รับฟังการวิเคราะห์สถานการณ์ ของท่านเติ้งเสี่ยวผิงแล้วก็รับฟังข้อเสนอทางยุทธศาสตร์
อืม
ของท่านเติ้งเสี่ยวผิง ที่จะชวนไทยให้ร่วมกันตรึงเวียดนามให้อยู่
อืม
แล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็ ไม่ทรงขัดอะไร
ครับ
และการที่พระเจ้าอยู่หัวท่านตัดสินพระทัยอย่างนั้นทำให้รัฐบาลไทย ตัดสินใจตามได้ง่ายมาก
อืม
และการตัดสินใจของรัฐบาลขนาดนั้นเนี่ยระดับนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจแบบข้ามขั้วเลยมาอยู่กับฝ่ายที่เราเคยเห็นเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุด
ใช่ คือเมื่อก่อน
เราเรียกเขาว่าจีนแดงอ่ะ
เมื่อก่อนคำว่าจีนแดงโอ้โหจีนคอมมิวนิสต์
จีนแดงอ่ะเออ
อืม ฮะ
น่ากลัวที่สุด
เพราะว่าอเมริกาเนี่ยสมัยผมเด็กๆอเมริกามาปลุกผีคอมมิวนิสต์ไง
แต่ว่าถ้า
นะ
<laughs> ใช่
ได้ได้ยินว่าจีนแดงนอนไม่หลับแล้วสมัยก่อนสมัยเราเป็นเด็ก
ใช่ นอนไม่หลับไฟใช่
อ่า
นึกว่าเป็นยักษ์เป็นมารใช่ไหม
เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยคือที่จีนมาทำสงครามสั่งสอนเวียดนามนี่ทำให้เวียดนามหยุดอยู่ตรงนั้นไม่งั้นเวียดนามจะมายึดไทยไปแล้วก็ได้นี่พูดกันแบบตามกายภาพนะอาจารย์นะ
แล้วก็ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาเขาเขาตระหนักว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศสำคัญนะครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ เติ้งเสี่ยวผิงมาเยือนไทยปีสอง สองสี่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะ
ครับ
แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยถ้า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 พวกเราจำได้ก็คือเติ้งเสี่ยวผิงไปงานบวชของสมเด็จพระบรมนี่ด้วย
อ๋อใช่ใช่
ซึ่งต่อมาก็คือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าราชสำนักเนี่ยคือพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นสถาบันพิเศษที่จีนเข้าใจดี
ครับ
จีนเข้าใจว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงประมุขของรัฐ
ครับ
ไม่ได้เป็นเพียงประมุขของรัฐท่านเป็นเจ้าของประเทศนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจีนจึง
อ่า
พยายามมากที่จะให้พระเจ้าอยู่หัวของเราเสด็จ
ครับ
แต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านไม่เสด็จต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ แล้วตอนหลังท่านท่านท่านทรงพระชราภาพด้วย
อืม
ก็เลยมาฝากความหวังว่าจะเชิญรัชกาลที่สิบ เสด็จ ให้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 ได้นะครับ
ครับ อืมครับ
ก็ในที่สุดก็มาสำเร็จในปีสองพัน เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอืม ครับท่าน
แล้วก็เราก็เราใจฮะ
อาจารย์เอนกอาจารย์ อาจารย์อาจารย์เอนกดูภาษากายของท่านศรีนี่ก็ดูภาษก็มีความสุขนะผมดูมีรอยยิ้มนะ
คืออย่างนี้ครับผมคุยกับผมคุยกับเพื่อนชาวจีนเนี่ยนะ
ปกติ เอาเลยฮะ
ผมก็บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวของไทยท่านท่านท่านยิ้มยากนะ แล้วทางจีนก็บอกว่าสีจิ้นผิงก็ยิ้มยากผมก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงจะให้
ไม่ อืม
ทั้งสองทั้งสองคนทั้งสองหนึ่งคนกับหนึ่งองค์เนี่ยยิ้มกันได้ปรากฏว่าท่านทั้งคู่ยิ้ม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 กว้างขวางยิ้มเปิดเผย
ประมุข อ่า อย่างอย่างท่านสีนี่ผมดูแล้วนี่ออกงานนี่ไม่ค่อยเห็นนะแต่เที่ยวนี้นี่เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม แล้วท่านผมว่าท่าน
อืม
ท่านสีเนี่ย ต้องประทับใจพระเจ้าอยู่หัวเราแน่เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวเราเป็นผู้ใหญ่มาก
อืม ครับ
นะฮะ ถ้าเทียบกับประมุขอีกหลายประเทศ
ทีนี้
เช่นกับทรัมป์อย่างเงี้ยสีจิ้นผิงไม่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 ดูท่าทางไม่ได้ happy ด้วยเลย
ทีนี้เนี่ยอาจารย์เอ่ออาจารย์เอกอย่างอเมริกาเองเราก็คบค้ากันมานานนะแต่มันไม่ดื่มไม่ลึกซึ้งไม่
อืม อืม
ไม่แนบแน่นไม่อะไรเท่าไหร่นะผมดูแล้วหรือยังไงอาจารย์
มันอย่างนี้ฮะคืออเมริกาเนี่ย เขาเป็นตะวันตกเขาก็สนใจ เราเนี่ยเป็นช่วงช่วง
<laughs>
เช่นช่วงที่เขาทำสงคราม ในอินโดจีนเนี่ย
อืม
เขาก็สนใจประเทศไทยเขาอยากจะมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพ
อ๋อ
บินไปถล่ม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็มาผูกมิตรกับเราในช่วงนั้น แต่พอเขาหมดความสนใจในเวียดนามแล้วพอเขาแพ้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ทิ้งเอเชียอาคเนย์ไปพักใหญ่เลย
อืม อ๋อ
ตอนนั้นถ้าไม่มีจีนเข้ามาเราก็เป็นประเทศที่ ห่างไกลจากจอเรดาร์ของโลก
อืม
จีนก็เข้ามาแทนใช่ไหมครับ
ครับ
จนกระทั่งสนิทสนมแนบแน่นกับเราขึ้นมาเยอะและทางสหรัฐก็ ตอนถึงตอนนี้ก็ไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรากับ จีนเนี่ยมันสนิทสนมกันจนเกินไป
อืม อืม
ซึ่งเราก็ทำตัวได้เราก็พระเจ้าอยู่หัวของเราท่านก็
ก็เลย
เสด็จเยือน สถานทูตอเมริกานะครับตอนที่ความสัมพันธ์เราครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปีเนี่ย
ครับ อืม
ท่านก็ยังแสดงความเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือท่านก็พยายามรักษาระยะ ไม่ให้ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกจนเกินไปว่าเราไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป
อืม อืมฮะ
แต่ทีนี้ครับคุณสมบัติครับ
ครับ
สหรัฐอเมริกาตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนไปมากขึ้นไปอีกก็คือว่าเขาไม่ถือเราเป็นมิตรไปเสียแล้วเนี่ย
ตอนอเมริกาเหรอฮะ
เออก็ดูสิว่าเขาเสนอเขาเก็บภาษีเราเขาอะไรต่ออะไรเราเนี่ยไม่ต่างกับชาติอื่นๆที่ไม่เคยมีร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาถึงระดับอย่างเราเนี่ยเขาปฏิบัติเท่าเท่าบทอ่ะแล้วเขาก็ปฏิบัติต่อมิตรอื่นๆในยุโรปปฏิบัติต่อญี่ปุ่นปฏิบัติต่อประเทศไหนๆในโลกเนี่ยแบบคนไม่มีพวกคนไม่มีเพื่อนไปซะแล้ว
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นมิตรกับสหรัฐเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์มากนัก
อืม
แต่การที่เราเป็นมิตรกับจีนเนี่ย จีนแสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราทุกเรื่อง แล้วแล้วแล้วคุณสำราญสังเกตนะครับว่าการเสด็จไปเที่ยวนี้ท่านเสด็จไปดูความก้าวหน้าของจีนนะฮะท่านไม่ได้ไปดูประวัติศาสตร์ของจีนเท่าไหร่เลย
ครับ อ๋อไปดูสถานีอวกาศ
ท่านไม่ได้ไปกำแพงเมืองจีนท่านไม่ได้ไปดูไอ้สุไอ้ไอ้ไอ้ทหารลูกหุ่นเผาไอ้ที่อยู่ใต้ดินอะไรเนี่ยท่านไม่ได้ไปดูทั้งนั้น
อืม ฮะ
ท่านไปดูยานอวกาศท่านไปดู เอ่อ humanoid robot คือหุ่นยนต์ที่คล้ายมนุษย์
ครับ
ท่านไปดูวิธีการใช้ เอ ไอ ในการสอนเด็ก อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วก็ผมคิดว่า ชนชั้นนำของไทยก็ประเมินได้แล้ว ว่า ความสามารถทางการทหารของจีนเวลานี้เนี่ยมันไปถึงขนาดไหนแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ที่ผมก็คิดเสริมต่อไปว่าเราอาจจะมีความสัมพันธ์กับจีนทางการทหารทางอาวุธยุทโธยุทโธปกรณ์อะไร
อืม
มากขึ้นได้ ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ขายให้เราในบางเรื่องเราไปซื้อจากจีนก็ได้
ฮะ อืม
ทีนี้ถ้าเราเดิมเรากลัวว่าถ้าซื้อจากจีนแล้วสหรัฐจะตัดความสัมพันธ์ไม่ขายอะไรให้เราอีก
อืม
แล้วเราก็จะมีอาวุธที่ทันสมัยไม่เท่าสหรัฐแต่เวลานี้อาวุธของจีนกับสหรัฐมันไม่ต่างกันแล้ว
ครับ ไม่ต่างกันแล้วตอนนี้ไม่รู้ใครเหนือกว่า
ไม่ต่าง
ต่างฝ่ายต่างซุ่มซ่อนกันนะอาจารย์
ไม่รู้ใครเหนือกว่าใครด้วยอืมใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเราก็
ต่างต่าง
มีความ จากพอพอจากไอ้ที่ท่านเสด็จเนี่ยมันก็เกิดเหตุอะไรที่ทำให้ผมคิดว่า ตอนนี้เราดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ที่อาจารย์
คือ
เป็นเป็นยุทธศาสตร์ที่สมดุลมากใช่ไหมอาจารย์ว่าไปแล้วเนี่ยนาทีนี้นี่
ผมว่ามันสมดุลขึ้น แล้วก็เป็นตัวของตัวเองขึ้น
อืม อืม
เป็นเป็นชาติที่มี ศักยภาพมากขึ้น
ฮะ
ที่เห็นชัดก็คือปฏิเสธ ที่ทรัมป์บอกว่า ถ้ายังเอ่อเอาสองเรื่องมาปนกันคือเรื่อง สันติภาพไทยเขมรเนี่ย
กับภาษีซ้ำอืม
ถ้าไม่เกิดขึ้นถ้าไม่เกิดขึ้นมันจะไม่เจรจากับเราเรื่อง ภาษี
แต่เรายืนสวนไปเราสวนไปนี่เออ
ศุลกากร เราสวนไปบอกว่าสองเรื่องมันคนละคนละคนละเรื่องอย่ามาปนกัน
อ่า อืม
แล้วก็ยังยืนยันว่าถ้าไม่ทำตามที่ นายกเสนอไป เอ่อ กี่ข้อกี่ข้อเนี่ยก็ไม่มีเจรจา นะครับ
ซึ่งดูแล้ว
ก็ก็อันนี้ก็ก็
ดูแล้วซ้ำก็อ่อนลงเหมือนกันนะอาจารย์
ดูดูแล้วก็คือ ดูแล้วก็คือเราเข้มแข็งขึ้น
เราเข้มแข็งขึ้นแต่เขาจะยอมหรือไม่ไม่รู้แหละแต่เราเข้มแข็งขึ้นแล้ว
ครับ
อืม
ใช่แล้วถ้าเขาไม่ยอมเราก็ไม่กลัว
อ่า
เราหัดที่จะไม่กลัวบ้าง
คือรวม รวมรวมความแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยใช้การค้าเนี่ยใช้ภาษีใช้การค้ามาเป็นอาวุธทางความมั่นคงแต่จีนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้การค้าเพื่อเป็นอาวุธทางความมั่นคงแต่เรื่องกำไรก็ว่ากันไปถูกไหมอาจารย์ประมาณนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค้าขายเขาว่ากันไปแต่เขาเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้มากลั่นแกล้งใคร
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ คุณ คุณสุปจีก็
ครับ
เดินทางไปคุยกับรัสเซีย ใช่ไหมครับไปคุยกับกลุ่มบริกส์ใช่ไหมครับหมายความว่า
ครับ
เราเริ่มเดินสองขาแล้วเมื่อก่อนเราเดินขาเดียวก็คือว่าหวังว่าสหรัฐจะไม่รังแกเรา พยายามไปขอให้เขาลดภาษีแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องลดภาษีก็ทำไปแต่อีกขาหนึ่งก็คือไปหาตลาดใหม่
อืม ครับ
รวมทั้งจีนด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็จีนเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็กล่าวบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์ว่าจะซื้อข้าวไทยห้าแสนตัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันทำให้การการระหว่างประเทศของเรามันสนุกขึ้น
นี่ผู้ ผมว่าอเมริกาฟังแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันนะอาจารย์นะ
สะดุ้ง
สะดุ้งนะฮะ
สะดุ้ง เพราะปกติไทยเนี่ยอ่อนน้อมอ่อนน้อมมากเหมือนคนเด็กนั่งพับเพียบเรียบร้อย
เออ อืม
อืม
เอาละทีนี้มองข้ามไปนิดขอสักอีกสักสองสามนาทีอาจารย์ตอนนี้กัมพูชากลายเป็นสมรภูมิทั้งของจีนท่าเรือเรียม
ครับ
เสียนุวิวอะไรแล้วแต่นะอเมริกาก็ช่วยเหลือ support อเมริเขมรเต็มที่เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์จะปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเสือสองตัวอเมริกากับจีนนี่
อืม
กับกัมพูชาเนี่ยใครจะเหนือกว่าใคร
อืม อืม
จะจบลงยังไงอาจารย์
คือ อเมริกาเนี่ยมันมีพื้นที่ที่มันสนใจทั่วโลกนะ มัน ยังสนใจ ยูเครนสนใจ ตะวันออกกลางแล้วก็ใกล้ที่สุดตอนนี้สนใจเวเนซุเอลา มากกว่าเยอะ
อ๋อ
มันไม่มีเวลาหรือไม่มีทรัพยากรอะไรที่จะมาทุ่มคิดเรื่องกัมพูชามากมายหรอก
ครับครับ อืมอืม
แล้วก็มันก็มองว่ากัมพูชาเนี่ยมันเอียงไปทางจีนมากกว่าที่ไทยเอียงซะอีก
อืม
นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมัน มันก็คิดอยู่ว่ากัมพูชาจะเป็นเพื่อนใหม่ ลูกน้องใหม่ที่มันจะเข้ามาใช้ได้
อืม
แต่ผมคิดว่าอยู่สักพักมันก็จะรู้ว่าฮุนเซนเนี่ยมันไม่มีฝ่ายเดียวหรอกมันก็ มันก็จะหันไปหาจีนอีก
อืม
และขณะเดียวกันจีนก็มีความรู้สึกว่า กัมพูชาเนี่ยไม่น่าไว้วางใจเพราะว่าตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันกระโดดไปหาอเมริกา
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยมันมันจะเป็นแบบ การทูตแบบลนลานการทูตแบบลุกลี้ลุกลนการทูตแบบสองหัว
แล้วอาจารย์จะ
กัมพูชา
พยพยากรณ์จะจบลงยังไงนี่ ฮุนเซนนี่สองหัวสองลิ้นสองแฉกแล้วนี่
จะลำบากขึ้นเรื่อยๆ
เหรอฮะ
อืมอืมจะลำบากขึ้นเรื่อยๆ
จะ แต่ตอนนี้ทำก็ทำเอาเรา ยุ่งเหยิงไปเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ทรัมป์ใช่ไหม
ไม่กัมพูชา
อ๋อกัมพูชาเหรอ ผมว่าต้อง ระวังตัวอย่าให้ไทย ใช้ไม้แข็ง อืม เพราะว่าถ้าใช้ไม้แข็งเนี่ย
ยังไงนะฮะ
กัมพูชาก็เสียเปรียบ
อ๋อ
ถ้าเกิดสงครามมากัมพูชาเสียเปรียบ
เอาแล้วทำไมเขากลัว
ถ้าทำแค่แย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 ่อย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ไม่รุนแรงจนเกินไปและไทยไม่ก่อเหตุเนี่ยนะ ไอ้กัมพูชาก็
อืม
ยังหลอกคนในประเทศตัวเองไปได้อะว่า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 รัฐบาลของเขาก็เก่งนะทำให้ไทย หัวหมุนอะไร
ต้องการแค่นั้นเหรอฮะ ต้องการแค่นั้นจริงๆใช่ไหม
ก็ไอ้ไอ้ไอ้แค่นั้นแล้วก็เอ่อมันมีหลายเรื่องที่มันต้องคิดต่ออีกอะเรื่องเศรษฐกิจที่เป็นแบบสแกมเนี่ย
ครับครับ
ทำยังไงที่มันจะที่มันจะปลอดภัยทำสแกมแต่ปลอดภัยหรือว่าลดการทำสแกมไปทำเศรษฐกิจแบบปกติให้มากขึ้น
อืมอืม ครับครับ
อืมมันมันมันเขาปวดหัวกว่าเราแน่
เอาละครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาคุยเรื่องไทยกัมพูชากันสักรอบหนึ่งนะแต่ว่าให้ให้อาจารย์เอกส่งท้ายนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ห้าสิบปีเนี่ยความสัมพันธ์ในยุคสมัยใหม่ ไทยกับจีนซึ่งมันงดงามมากหลายคนเนี่ยท่านผู้ชมก็โอ้ชื่นชมพระราชินีของเราสง่างาม โอ้โหอาจารย์ดูแล้วใช่ไหมฮะ
อืมใช่ ใช่ ใช่ผมเห็นแล้วผมว่า
อืม
คิดไม่ถึงนะครับแล้วก็ หวนคิดไปถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ย รัชกาลที่เก้าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ครองราชย์เพียงพระองค์เดียวท่านมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพันปีหลวงเนี่ยเป็น เป็น ทวิกำลังเป็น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 อำนาจสองอำนาจที่ไปด้วยกันแล้วก็เสริมกัน
อืม ฮะ
ทีนี้เราเห็นรัชกาลที่สิบเนี่ยทีแรกเราก็ยังเห็นสมเด็จพระราชินี
ครับ
ที่ท่านยังไม่ได้แสดงศักยภาพเต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราได้เห็นแล้วท่านแสดงศักยภาพเต็มที่เนี่ยโอ้โหรัชกาลที่สิบท่าน ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ทรงอยู่อย่างลำพังแน่ท่าน
อืมอืม
ท่านมีท่านมีพระราชินีที่
ครับ
จะเป็นพระราชินีที่ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง
ครับครับ
แล้วก็พระราชินีพระองค์เนี้ยท่านมีทั้ง ความถ่อมตัวแล้วก็มีทั้งความสูงความเอ่อมีมีความสง่างามนะครับแล้วก็มีทั้งความสวยงามแบบ
ครับ
กุลสตรีแบบ
ไทย
แบบสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ขณะเดียวกันท่านก็มีความเข้มแข็งแบบนายทหารราชองครักษ์
อืม โอ้ ครับครับ
นะครับเป็นกระทั่งเป็นผู้บัญชาการนำสวนสนามใหญ่ที่เราเห็นมาแล้วเนี่ยท่านมีสองภาพและท่านเก่งทั้งศิลปะเก่งทั้ง
อืม
ทั้งสุนทรียะแต่ขณะเดียวกันท่านก็เก่งเรื่องกีฬาที่
โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมว่าท่านเอ่อ เอ่อประเทศไทยเราโชคดีมากนะครับที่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 ได้สมเด็จพระนางเจ้า
ครับครับ ครับ
ที่ที่ทรงพร้อมบริบูรณ์แบบนี้ ในการเสด็จเยือนคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าคนไทยเนี่ย
เอาละครับ
พอใจที่สุดแล้วก็เข้าใจว่าจีนถวายเกียรติยศให้แก่พระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่หัวสำคัญที่สุด
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้สถาบันของเรามีความมั่นคงแล้วก็ท่านก็เป็นประโยชน์กับเราในทุกๆทาง
ใช่ครับอาจารย์ครับ
รวมทั้งที่การที่ว่าทำไมจีนถึงสนสนใจที่จะเชิญท่านไปให้ได้เนี่ยมันชี้เห็นว่าท่านสำคัญยิ่งกว่าการเป็นประมุขของรัฐแบบ
อืม ครับครับ
ความหมายทั่วไป
ครับ เอาละครับก็ขอพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญอาจารย์นั้นหน่อยครับ
ทรงพระเจริญทั้งทั้งสองพระองค์ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณดรเอนกด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็คุยไปด้วยความสุขจริงๆนะครับเปี่ยมความสุข ก็ไม่คงต้องคงไม่สรุปอะไรนะเดี๋ยวจะไปฟัง อีกสักรอบหนึ่งนะถึงความงดงามที่อาจารย์เอนกพูดมานะครับ นี่คือนี่แหละครับโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนไทยนะครับ